นะครับสถานการณ์สดๆนะครับตอนนี้เจ็ตสกีกำลังลำเลียงผู้ประสบภัยขึ้นมานะครับ ตอนนี้ต้องฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเจ็ตสกีก็เกือบจะเอาไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากระแสน้ำเริ่มไหลมาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยอพยพผู้ประสบภัยนะครับจากซอย เพชรเกษมซอยยี่สิบหกนะครับถนนเพชรเกษมซอยยี่สิบหกบริเวณ เส้นถนนหาดใหญ่ในครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ มีพี่น้องผู้ประสบภัย จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่จากทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับก็กำลังนะครับ ลำเลียงนะครับโดยใช้ เรือนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ็ตสกีด้วยนะครับ ใช้เรือยนต์ด้วยครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ จากบริเวณถนนหาดใหญ่ในนะครับ เดี๋ยวโค้ชเบิร์ตจะ คอยทยอยรายงานสดสถานการณ์ กันตลอดเวลาเลยครับนี่คือ ผู้ที่ประสบภัยที่อยู่ในซอยกันนะครับ ก็ทยอยกันลำเลียงออกมานะครับ นะครับได้รับความช่วยเหลือจากหลากหลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็น กรมประมงนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่กองทัพเรือ กองทัพบกนะครับ หลากหลายหน่วยงานครับทางโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์ครับมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ และก็ เหล่าฮีโร่ทั้งหลายก็ได้มาช่วยกันนะครับลำเลียงผู้ประสบภัย ออกจากพื้นที่เป็นการด่วนนะครับตอนนี้ นะครับถือว่าตอนนี้ รู้สึกว่าน้ำกำลังจะทยอยเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ รีบเร่งดำเนินการนะครับช่วยเหลือกันเป็นการด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าทุกชีวิตมีค่าที่สุดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรือยนต์ก็ค่อนข้างจะเข้าไปในซอยยากมากๆเลยทีเดียวนะครับ คาดว่ายังมีผู้ประสบภัยที่ติดอยู่บริเวณ ภายในตัวบ้านและอาคารนะครับ ซอยนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นซอยที่เข้าไปในวัดหาดใหญ่ในนะครับ นะครับตอนนี้หลายๆหน่วยงานก็ประสานความช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงโค้ชเบิร์ตจะรายงานสถานการณ์ กันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เกาะติดสถานการณ์ ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบในลำดับต่อไปนะครับ